สวัสดีค่ะทุกคนเพื่อนๆใครเคยเป็นไหมคะ เวลาเราลงคลิปไปแล้วว่าบังเอิญวันนี้หมอเรน่านะก็คือว่าลงคลิปไปแล้วแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงโดนดูดเสียงนะอ่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คลิปที่หมอเรน่าลงไปสักครู่นะคะอ่าทีนี้พอหมอเรน่าลงไปปุ๊บใช่ไหมคะพี่ TikTok บอกว่าเสียงถูกลบออกมีการอ้างสิทธิ์ในลิขสิทธิ์ในลิขสิทธิ์ในเสียงนี้นะคะอ่ะโอเคทีนี้ในเมื่อเราลงไปแล้วใช่ไหมคะแล้วเราจะทำยังไงให้แบบว่าไม่อยากจะให้แบบให้ให้ใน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 ช่องของเราอ่ะมีคลิปที่แบบมันไม่สมบูรณ์เราจะแอบซ่อนแอบซ่อนคลิปของเราที่เราลงไปแล้วแต่พี่ TikTok ไม่ชอบลบนะทุกคนห้ามลบเด็ดขาดนะคะถ้าเกิดใครที่ต้องการปั้นช่องนะคะอ่ะทีนี้วิธีการที่เราจะซ่อนอันนี้คือหมอเรน่าไม่ได้ไม่ได้ลบเสียงนะเขาลบเองจากพี่ TikTok นะเห็นไหมคะไอ้ที่สีเหลืองเนี่ยนะคะตามัวแบบไหนไม่ต้องผ่าตัด อ่าไม่ต้องผ่าตัดนะคะอันนี้คือพี่ TikTok เขาดูดเสียงของหมอเรน่าไปไม่เป็นไรหมอเรน่าก็เดี๋ยวจะลบไม่ใช่ลบสิเขาเรียกว่าซ่อนไว้นะคะอ่ะโอเคกดเข้าไปเลยค่ะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะทุกคนนะคะไปที่จุดสามจุดด้านล่างนะคะกดเลยค่ะจุดสามจุดด้านล่างให้เพื่อนๆนะคะสไลด์ไปด้านซ้ายมือนะคะให้เพื่อนๆหาคำว่าการตั้งค่า ความเป็นส่วนตัวนะคะเป็นรูปกุญแจนะให้ทุกคนกดเข้าไปเลยค่ะพอกดเข้าไปแล้วเพื่อนๆเห็นไหมอ่าตรงนี้ใครสามารถดูวิดีโอนี้ได้บ้างตอบว่าทุกคนไม่นะคะเราจะซ่อนไว้ไม่ให้คนอื่นเห็นเพื่ออยากจะให้ช่องเราดูดีอยากจะให้ช่องเราดูเอ่อมีแบบมีคลิปที่ดีที่สุดนะคะอ่ะโอเคเรากดเข้าไปเลยค่ะพอเรากดเข้าไปแล้วสังเกตไหมคะอันนี้คือทุกคนเห็นใช่ไหมไม่นะเราต้องการจะดูเฉพาะชั้นให้เลือกตัวที่สามค่ะหนึ่ง สอง สามกดเลยค่ะอ่ะแค่นี้นะคะเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆคนอื่นก็จะไม่สามารถมองเห็นคลิปเราแล้วโอเคไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมทีนี้คลิปของหมอเรน่าก็จะมีคลิปที่ดูสมบูรณ์แล้วก็เพื่อนๆคนอื่นสามารถมาเอาความรู้ในช่องหมอเรน่าได้นะคะหากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด บันทึกไว้เพื่อที่จะได้ดูในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ